สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้มีรถมาแนะนำสองคันนะครับเป็นคันแรกเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้าแปด เดิมๆใบดันไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็ สีสันพอได้นะครับรถกึ่งไร่นะครับ ข้างล่างไม่ผุนะครับมาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะครับตัวนี้ ท้ายสวยนะครับ รถไม่ผุนะครับ ท้องไม่ผุนะครับ มีหัวบุบบ้างนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับราคาเบาเลยนะครับอุปกรณ์สามชิ้นใบดานผาน แล้วก็โรตารี่ ผานเป็นผานพวนนะครับ คันต่อไปคันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นตัว จดทะเบียนปีห้าห้านะครับข้อสอบ ปีห้าห้า ตัวคันนี้เช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ใบดานผานสี่หรือจะเอาผานพวนห้าใบก็ได้นะครับเลือกเอานะครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับ ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ ดูรถได้ที่ร้านเลยนะครับ ลองสี่เจ็ดดูก่อนนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ หางขึ้นลงปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับโฟวินใช้งานได้นะครับ คันนี้เป็น C คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับเครื่องยนต์สี่สูบ แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ shuttle ที่คอพวงมาลัยนะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แรงดีกำลังดีนะครับ เครื่องดีสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมีหัวบุบมีอะไรบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับแต่ว่าสีรถก็ไม่ผุนะครับรถ กึ่งไร่กึ่งนานะครับลงนาไม่เยอะรถ รถคันนี้ก็อยู่อุดรนี่แหละครับ โรตารี่ตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสองนะครับตัวนี้ ตรงรุ่นนะครับ เสียงเครื่องยนต์ดีนะครับตัวนี้เสียงนิ่มๆเลย ใช้งานได้ทุกระบบ ก็มีรั่วซึมบ้างครับฟันโรตารี่ก็ยังอยู่เต็มนะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส ที นะครับ ราคา สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ สามชิ้นนะครับ ไฟดันผานแล้วก็โรตารี่นะครับ ให้ผานพวน อ่า ผานพวนไม่ไม่เป็นของไม่ได้เป็นของตาช้างนะครับ ผานพวนจะเป็นยี่ห้อบิ๊กนะครับ ท้ายเทยก็แห้งดีนะครับ มี ซึมอ่าตัวแขนยกลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ซีลล้อข้างข้างนี้ข้างหนึ่งนะครับ ที่รั่วซึมนะครับ ยางก็ยังอยู่สภาพอยู่สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังใช้ได้อีกนาน ยางหน้าก็เหมือนกันนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับ เครื่อง เครื่องดีนะครับ ไม่มีไอ หม้อน้ำปกตินะครับหม้อน้ำปกติ สีสันใต้ท้องสวยนะครับ สีเดิมๆ ล้อมีรวมบ้างนะครับ ก็มี ข้างนี้ไม่ไม่มีซึมข้าง อ่าข้างซ้ายมีซีลเพลาตั้งรั่วซึมบ้างนะครับ ยางก็สักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝั่งนี้ลูกหมากแน่นอยู่นะครับ แล้วก็ ข้างนี้ล้อล้อล้อแน่นอยู่นะครับ ฝั่งซ้ายลูกปืนหลวมบ้างนะครับ เปลี่ยนลูกปืนก็ ใช้งานได้นะครับ เครื่องดี แห้งดีนะครับ ก็ ส่วนอื่นก็ ยังไม่ยังไม่เห็นมีรั่วซึมนะครับ มีประมาณสามจุดนี้แหละครับ รั่วซึมอ่ามี ครับ เครื่องเดิมเครื่องดีนะครับ ล้อกระทะกระเทอะไม่แตกไม่ร้าวนะครับ โรตารี่ก็สวยอยู่นะครับนะ มีน้ำมันซึมออกจากแขนยกนิดนึงนะครับข้างนี้แล้วก็ซีลล้อข้างหนึ่ง วิดีโอไม่ต้องบอกนะครับใช้งานได้อยู่แล้วครับ หลังคาดีไม่แตกนะครับอันนี้ ภาษีไม่ขาดนะครับปีหกห้า ภาษีเต็ม ใช้งาน สามพันสองร้อย ชั่วโมงครับ ตามสภาพ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้นอ่า ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์เดี๋ยวมาดูอีกคันนึงนะครับ คันนี้เป็น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นตัว ดี ที จดทะเบียนปีห้าห้านะครับ คันนี้รถเดิมๆสวยๆนะครับ ใบเกตหน้าก็ยังเต็มอยู่นะครับ ให้รถกินลงเร็วนะครับ หางยกปกตินะครับอ่าตอนนี้มาติดตัวรถใบดันผันสี่นะครับถ้าใครอยากได้เป็นฐานห้าก็ได้นะครับเปลี่ยนได้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรก คันนี้เช็ครั่วซึมเช็คหลวมให้เรียบร้อยนะครับราคานี้ แอล สามหกศูนย์แปด จดทะเบียนปีห้าห้านะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งส่งปีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับคันนี้เช็คสภาพ อ่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับราคานี้ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ add ไลน์ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ เครื่องดีนะครับไม่ควันขาวนะครับไม่ ไม่ควันขาวไม่ควันควันดำนะครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับคันนี้รถเดิมๆสวยๆเลยนะครับรถไล่ สีสันสวยๆเดิมๆสีเดิมทั้งคันนะครับไม่ได้เก็บสี เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ยางสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อเลอะแน่นนะครับผมเปลี่ยนลูกหมากให้แล้วนะครับ ด้านหน้า เช็คซีลเช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยแล้ว หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ล้ออันนี้เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกหมาก คันส่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคานี้เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสีสันเดิมๆนะครับฝุ่นจับแล้ว ขายสวยนะครับรถสวย สีเดิม เปิดไฟดูที่ออกไหม เปิดไฟเลี้ยวไฟเลยดู วิดีโอใช้งานได้ปกตินะครับท้ายนี่สวยนะครับ เช็ครั่วซึมให้หมดแล้วนะครับอันนี้ ไฟหัวขาดเดี๋ยวไล่ให้ให้ให้อีกทีนะครับขาดข้างหนึ่ง อ่าราคาคันนี้อ่าสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับเช็คระบบให้หมดนะครับ ปืนไฟออกครบนะครับ อันนี้ยัง เป็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆยังเก็บไม่เสร็จนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกส่วน สี่เจ็ด เอส พี ราคา สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามชิ้นนะครับอุปกรณ์สามชิ้น อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ